อา
เป็นกระแสฮือฮาอีกแล้วนะคะ ในโลกออนไลน์อะค่ะ
เออๆๆ
มีการแชร์ภาพในคลิปแอปพลิเคชันในเอ่อ TikTok นะคะ เป็นคลิปที่แบบว่าเนี่ยแหละค่ะ
ค่ะ
มีคนเนี่ยนะคะ ไปนั่งพนมมือแล้วก็มีหม้อหม้อชัดๆเลยค่ะหม้อนะคะไม่ใช่หมวกเนี่ยครอบอยู่บนหัวแบบนี้นะคะ
อืม
ซึ่งก็เรียกกระแสฮือฮาจากชาวเน็ตชาวโซเชียลแล้วก็มีการแชร์ต่อๆกันมานะคะ โดยเฉพาะไอ้ภาพที่เราเห็นเนี่ยนะคะ
อืม
ว่าเป็นคนไปนั่งแล้วให้มีคนอีกคนหนึ่งเขาเอาเอาหม้อมาครอบที่หัว
อืม
เขาบอกว่ามันคือศาสตร์ภูมิปัญญาที่ทำการรักษาโรคด้วยวิชาครอบหม้อเปิดตาที่สาม
อืม เออ
เขาบอกว่าวิธีการนี้คือการใช้หม้ออลูมิเนียมทั่วไปเนี่ยแหละค่ะ ไปครอบศีรษะแล้วก็ท่องคาถาโดยผู้ที่ประกอบพิธีเนี่ยนะคะเขาบอกว่ามันสามารถเปิดตาที่สามได้ รักษาโรคได้สารพัดเลยที่ผ่านมาเนี่ยนะเขาบอกว่ามีประชาชนทั่วทุกสารทิศที่เขาศรัทธาค่ะเขาก็เดินทางมารักษากันเป็นจำนวนมาก
อืม อืม
แต่ว่าล่าสุดนะคะ ทางด้านของเจ้าอาวาสวัดไผ่เจริญสมณกิจได้มีการออกมาเรียกว่าเตือนสติดีกว่านะคะ แล้วก็ระบุว่าถึงศาสตร์การเอาหม้อมาครอบหัว
อา
แล้วก็บอกว่ารักษาโรคได้เนี่ยนะคะ คือเป็นเขาบอกมันมีอยู่จริง มันเป็นเรื่องจริงนะคะแล้วก็บอกว่าคนที่ทำพิธีเนี่ยเขาเขาใช้ชื่อว่าฤาษีปู่ไตร
ค่ะ
คือฤาษีปู่ไตรเนี่ยนะคะเขาเคยเป็นญาติธรรม เป็นคนที่เคยมาร่วมสร้างวัดแห่งนี้ แล้วก็มาขอทางวัดเนี่ยใช้สถานที่ในการทำพิธี เขาบอกเขาตั้งใจจะ
อืม
บำบัดรักษาตามศาสตร์ของเขานะคะ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนของความคิดเห็นนักข่าวก็ถามแล้วเออหลวงพ่อขาหลวงพ่อคิดว่าเนี่ยมันยังไงดีคะจะให้ให้ความเห็นหรือว่าจะชี้แจงประชาชนยังไงดี
อืม
ให้ข้อคิดยังไง ทีนี้หลวงพ่อนะคะ เจ้าอาวาสเนี่ยท่านก็บอกว่าในส่วนของพิธีทำการรักษาเนี่ยนะคะ ส่วนตัวเนี่ยไม่เคยเห็น
อา
ไม่เคยเห็นมาก่อนไอ้ว่าครอบหม้อแล้วจะเปิดตาที่สามได้เนี่ยนะคะเขาเรียกว่าเป็นการเป่ามหาระงับอันนี้เป็นที่เขาพูดนะคะ
ไม่เคยเห็นเออ ๆ เออ ๆๆ
แต่ว่าส่วนตัวเนี่ยทางเจ้าอาวาสท่านบอกว่ามันน่าจะเป็นการการรักษาด้านจิตใจ คือมีความเชื่อมีความศรัทธาแล้วแบบมันมีอะไรขึ้นมาแล้วทำให้จิตใจมันดีอะไรแบบนี้นะคะ
อ๋อ อือๆ ๆ
แต่ก็เตือนอีกหนึ่งข้อเหมือนกันว่ายังไงก็ตามการมารักษาหรือว่าการที่เห็นคอนเทนต์เอ่อเห็นอะไรแบบเนี้ย
อือๆ
จะมองว่าเป็นคอนเทนต์หรือว่ามองเป็นเรื่องจริงก็ตาม
เออ
ให้ใช้สติเป็นหลัก
ก็ถูกต้องใช้ส
ในการตัดสินใจ
ใช่ ๆ ๆอืม
นะคะจะเชื่อไม่เชื่อจะไปรักษาหรืออะไรยังไงก็ขอให้ใช้สติละกันแต่ว่าส่วนตัวอาตมาก็ไม่เคยเห็น
อืม อือๆ อืม
อะไรแบบนี้นะ